สวัสดีครับ ผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พามาชมผลงานชุดครัวปูนกับชุดหน้าบาน ตู้แขวนสั่งทำที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชมกันครับว่าเป็นลักษณะครัวหน้าตาแบบไหนครับ ครับ อีกหนึ่งผลงานครับ ชุดครัวปูนครับ ผสมกับตัวหน้าบานงานสั่งทำครับผม ครับ มีมีลักษณะเป็นตัว U นะครับ U shape ครับ มีทางด้านตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็เว้นว่างสำหรับวางตู้เย็นข้างๆตัวเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็มีตัวนี้มีประตูเปิดเข้ามาปุ๊บก็มีพื้นที่เหลือวางตู้เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดของเคาน์เตอร์ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์ขนาดอยู่ที่เมตรเก้าสิบเซนด้านนี้นะครับ ก็ตัวด้านยาวก็อยู่ที่ประมาณสามเมตรแปดสิบครับ ตรงนี้อยู่ที่เมตรยี่สิบครับผม ลักษณะของชุดครัวตัวนี้ก็ใช้ตัว top เป็นหินสังเคราะห์คริสตัลไว้นะครับ ตัวนี้หินสังเคราะห์คริสตัลไว้ก็ดูเป็นขาวนวลดูสะอาดตานะครับ แล้วก็เขาจะเวลาโดนน้ำหรือว่าโดนของเหลวเนี่ยตัวคริสตัลไวท์ก็จะไม่ดูดซึมนะครับตอนนี้ตัวเคาน์เตอร์ที่ผมทำก็เป็นลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เป็น step นะครับ มีตัว top มีตัวรับ top แล้วก็มีตัวฐานนะครับ ก็เวลายืนเราก็ยืนพิงตัวเคาน์เตอร์ได้สบายเลยนะครับ โดยที่เราไม่เกะกะ นี่มีมือจับก็ไม่เกะกะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฟังก์ชันข้างในตัวเคาน์เตอร์ด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวเริ่มตัวนี้ก่อนนะครับครับผมตัวนี้มีตะแกรงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ผมให้ก็จะเป็นตัวลักษณะแบบลดแรงกระแทกนะครับ ถัดมานะครับเป็นหน้าบานตรงใต้ซิงค์นะครับ ครับเคาน์เตอร์ครัวของผมที่ทำให้ลูกค้านะครับ ผมจะทำเป็นมาตรฐานของผมเลยคือผมจะปูกระเบื้องครับด้านข้างภายในภายในด้านข้างข้างหลังนะครับ เพื่อที่ป้องกันความชื้นจากปูนนะครับ ถัดมาครับอันนี้ครับ อันนี้เป็นชั้นหินครับ ใส่ของได้เยอะครับ แบ่งช่องใส่ของได้เยอะครับ ถัดมาเป็นลิ้นชักสามชั้นนะครับ ครับ ครับชั้นบนสุดก็มีถาดใส่ช้อนให้ให้นะครับ ครับถัดมาครับ ตรงใต้ เตาครับ ใต้เตาก็มี ชั้นหินให้นะครับแบ่งช่อง ครับ ถัดมาครับ เป็นตู้ ลิ้นชักตะแกรงดึงออกมานะครับเป็นลักษณะแบบแบบวางขวด นะครับ ขวดเครื่องปรุงนะครับ ถัดมาครับอันนี้ ใส่ถังแก๊สครับ ครับ ถัดมาครับนี้พิเศษกว่าเพื่อนเลยตัวนี้นะครับก็เป็นตัว สวิงครับสำหรับใช้งานในมุมนะครับ ครับ แล้วก็มีสองชั้นนะครับ ครับก็อันนี้ก็ ก็เพิ่มความสะดวกขึ้นนะครับเวลาใส่ของเข้าไปข้างในเราหยิบจับได้ สะดวกมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้ประมาณสามสิบกิโลนะครับต่อชั้นนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับมีระบบ ช่วย ซอฟ นิดนึง ครับ อ่าครับผมก็ตอนนี้ครับมาดูตู้แขวนกันครับตู้แขวนเริ่มแรกก็เป็นตัวตู้แขวนไมโครเวฟนะครับ ลักษณะของตู้ที่ผมทำนะครับก็ผมใช้เป็นไม้จริงนะครับไม้จริงที่ทน ความชื้นนะครับโดนน้ำจะไม่บวมนะครับแล้วก็ ปลวกปลวกไม่กินนะครับคุณสมบัติของเขาครับ แล้วก็ คือเนี่ยถ้าเป็นไม้มาดิบๆผมต้องพ่น พ่นสีครับพ่นสีให้กับลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็จะเห็นลักษณะเป็นแบบเป็น สีของที่เราเลือกเลยไม่ไม่ใช่เป็นเห็นเป็นหน้าบานเป็นตัวสีนี้แล้วก็ตัวโครงตู้เปิดเข้าไปข้างใน แบบนี้เปิดเข้าไปจะเป็นสีขาว นะครับถ้าเป็น ลักษณะของที่อื่นทำแต่ว่าถ้าผมทำนี่คือเป็นไม้จริงแล้วก็เอามาพ่นสี ทุกด้านให้สีเหมือนกันกับหน้าบานเลยครับ ครับตัวเหนือของตัว ตู้แขวนไมโครเวฟก็เป็นตู้มีชั้นปรับระดับนะครับ ก็ตัวนี้ ใช้งานในมุมนะครับ ถัดมาตู้ใบใหญ่ครับ ครับก็มีชั้นปรับระดับได้นะครับ ได้ทุกชั้นเลยนะครับ ถัดมาครับก็เป็นตู้แขวนถ้าไม่อยากเห็นตัวปล่องอยากเห็นแค่ตัวเครื่องดูดควันก็ทำตู้แขวนปิดปล่อง ของเครื่องดูดควันนะครับ แบบใหญ่แบบนี้เลยนะครับใส่ของได้ พอสมควรครับ ถัดมาครับตัวนี้ ครับก็ วางของเป็นขวดเป็นกระป๋อง ได้ครับตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ตู้แขวนใหญ่ นะครับ นี้ครับ ตัวตู้แขวนนี่ก็โดยส่วนมากลูกค้าผมก็จะชอบให้แบบตัวปิด ปิดบนฝ้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็บางที เราอาจจะพวกพวกป้องกันไม่ให้มีฝุ่นบนหลังตู้อะไรพวกนี้ครับทำความสะอาดได้ง่าย ครับ ก็ สำหรับชุดครัวชุดนี้ผมแจ้งราคาเบื้องต้นประมาณสอง สองแสนนิดๆครับสองแสนต้นๆแต่ว่ารายละเอียดของตัว ตัวชุดงานนี้ก็ต้องไปดูต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มอีกทีนึงนะครับไม่ไม่ใช่เอาราคามา มาเป็นตัวตั้งในแต่ละบ้านในแต่ละหลังนี่จะราคาจะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับ ก็ถ้าลูกค้าอยากได้ราคาแบบชัวร์ๆลูกค้าก็ส่งขนาด ครับขนาดของห้องครัวรูปถ่ายของห้องครัวมาให้ผมครับเดี๋ยวผมทำแบบ ทำแบบให้เห็นเป็นรูปร่างของชุดครัวนะครับแล้วก็เสนอราคาให้ด้วยนะครับ ครับก็เช่นเดียวกันครับบ้านบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันลูกค้าส่งขนาดห้องครัวแล้วก็รูปถ่ายหน้างานมาให้ผมทำแบบแล้วก็เสนอราคาถ้าลูกค้าโอเคราคาผ่านผมก็เข้ามาวัดพื้นที่อีกรอบหนึ่งครับแล้วก็สรุปแบบกันว่าลูกค้าอยากได้อะไรบ้างมีฟังก์ชันในการ ใช้งานของชุดครัวลักษณะแบบไหนก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ก็ สำหรับชุดครัวชุดนี้ก็เอาสรุปที่ผมทำนะครับหนึ่งตัวโครงสร้างครัวปูนนะครับ โครงสร้างครัวปูนติดตั้ง ชุดหินนะครับผลิตตัว วงกบนะครับผลิตวงกบหน้าบานแล้วก็ผลิตตู้แขวนนะครับ อ่าพวกหน้าบานวงกบตู้แขวนเนี่ยผมใช้วัสดุที่หนึ่งตัววงกบนี้ครับวงกบนี้นะครับพวกนี้อันนี้คือหน้าบานอันนี้พวกนี้คือวงกบ วงกบพวกนี้แล้วก็ โครงตู้พวกนี้ผมใช้ ไม้จริง ครับคุณสมบัติของไม้จริงที่ผมเลือกมาใช้ให้ลูกค้าก็คืออ่าตัวที่ปลวกไม่กินแล้วก็โดนน้ำไม่บวม ครับ ก็ส่วนหน้าบานถ้าเป็นหน้าบานรุ่นนี้ก็คือเป็นหน้าบานไม้กันชื้นนะครับ โดนน้ำก็ไม่บวมนะครับตัวนี้ ครับแล้วก็เนื้องานชิ้นถัดมาที่ผมทำให้ก็คือผมปูกระเบื้องให้ลูกค้าเพิ่มนะครับ ปูกระเบื้อง เพิ่มแล้วก็มีการย้าย แล้วก็เพิ่มตัวงานระบบไฟนะครับไฟตัวนี้ไฟสำหรับไมโครเวฟ ก็ไฟสำหรับตัวตู้เย็นนะครับตัวเครื่องดูดควันก็เตรียมไฟไว้ให้นะครับตรงนู้นครับ ก็ หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับส่วนรายละเอียดเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงติดตั้งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมลงไว้ในเพจผมอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ สำหรับ วันนี้ชุดครัวชุดนี้ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณ ลูกค้าที่ไว้วางใจผมติดต่อให้ผมเข้ามาติดตั้งชุดครัวชุดนี้ให้นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะ เป็นแนวทางหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับ ลูกค้าที่กำลังเลือก เลือกกำลังตัดสินใจอยู่ว่าอยากได้ชุดครัวแบบไหนอยากได้เป็นแบบ built-in หรือว่าครัวปูนเผื่อเป็นแนวทางให้สำสำหรับท่านที่กำลังหาชุดครัวอยู่นะครับ ครับถ้า คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe ไว้สำหรับดูผลงานชิ้นต่อๆไปของผมไว้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ